สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว droidsans ครับวันนี้ก็จะมี อุปกรณ์ตัวใหม่มา review นะครับ นี่ครับ เจ้าตัวนี้ มันก็คือ Motorola XT720 นะครับผม มันเป็นเรียกว่ามันก็ หน้าตาคล้ายกับ Motorola Milestone ครับผมนะครับ มีบริการแถมมาด้วยนะครับผม โดยจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็คือมันจะเป็น ตัวที่มี Xenon Flash แล้วกล้อง 8 ล้านครับผม ถือว่าเป็นตัวแรกในสายพันธุ์ Android ที่มี Xenon Flash นะครับผม เรามาแกะกล่องดูก่อนว่ามีอะไรบ้างครับผม ตัวนี้คือตัว เครื่องนะครับ นี่ครับ ขนาดจะบางกว่าตัว Milestone เพราะว่า เขาไม่มีคีย์บอร์ดครับผม นะครับ ในกล่องก็จะมี ในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับ ที่ชาร์จ หูฟัง สาย Data ครับ USB เป็น Micro USB ครับ ฝาหลังนะครับ แล้วก็นี่ครับ มีสาย HDMI นะครับผมเอาไว้ต่อ HDMI กับทีวี นะครับ
เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูในส่วนของ วัสดุแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกของเจ้า Motorola XT720 นะครับผม โดยตัวนี้นี่ ในส่วนของด้านหน้านี่เป็นกรอบเหล็กนะครับผม ทั้งกรอบเลยนะครับ ด้านบนที่เป็นรูนี่ก็เป็นพวกรูของพวก proximity sensor ที่เอาไว้เวลาทำให้จอดับนะครับผม แล้วก็ในส่วนของพวก light sensor เอาไว้ปรับแสงนะครับผมด้านบนก็จะมีในส่วนของ ลำโพงนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ ด้านล่างครับจะมีเป็นปุ่ม 4 ปุ่ม เป็นปุ่มเมนู ปุ่ม Home ปุ่ม Back แล้วก็ปุ่ม Search นะครับผม ซึ่งเป็น ปุ่มสัมผัสนะครับผม แล้วก็ด้านมุมจะเห็นปุ่มสีน้ำเงินเห็นไหมครับ มันจะเป็นตัว status ที่เอาไว้โชว์ว่าถ้าเกิดเราเข้าโหมด Play โหมดกล้องแล้วโหมดถ่ายวิดีโอ ไฟตรงนี้จะติดขึ้นมาเป็นสีฟ้านะครับผม ด้านข้างเครื่องนะครับผม ด้านนี้ก็จะมีในส่วนของ volume rocker นะครับ ซึ่งแน่นหนาที่แข็งดีนะครับผม ตรงนี้เป็นปุ่มลัด เข้าโหมด media ครับผม แล้วนี่เป็นปุ่ม Camera Shutter นะครับผมนะครับ เป็น 2 จังหวะนะครับ ในส่วนของด้านหลังนี่ ก็จะเห็นว่าจะมี กล้องขนาด 8 ล้านนะครับผม เป็น auto focus นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ Xenon Flash นะครับ ตรงนี้เป็น Xenon Flash นะครับผม ด้านล่างมีลำโพงเสียงดังมากนะครับ แล้วก็ฝาหลังซึ่งเป็น เหล็กอีกเหมือนกันนะครับ ด้านในก็จะมีช่องเสียบซิมการ์ด ช่องเสียบ micro SD ซึ่งจะมีตัวล็อกแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาด 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูด้านฝั่งนี้บ้างครับผม ก็จะมีในส่วนของ เป็น ตัว ช่องใส่สาย micro USB ครับเอาไว้ชาร์จ แล้วก็เป็นส่วนของ Data นะครับผม ส่วนด้านบนก็จะมี ปุ่ม power พร้อมปุ่มล็อกนะครับผมนี่ ครับ แล้วก็มีช่องเสียบ หูฟังขนาด 3.5 นิ้ว แล้วก็ด้านนี้จะเป็นในส่วนของ HDMI นะครับ จะมีสาย HDMI ให้มาในกล่องเลยนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ Home Screen นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็น Home Screen Default ของ Motorola เลยนะครับผม เป็น Android 2.1 นะครับ นี่ครับ ก็จะมี ปุ่มด้านล่างเพิ่มมาเป็นปุ่ม Call นะครับผม แล้วก็ ปุ่ม Message นะครับ โดยเจ้าตัวนี้จะมีส่วนของ FM Radio ด้วยนะครับนี่ครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถเปิดได้ขนาดไม่มี สายก็สามารถเปิดได้นะครับ แต่ว่ามันก็จับสัญญาณสถานีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ตรงนี้ก็ต้องเสียบสายอยู่ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ Motorola ที่เขาทำเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของ cursor เวลาพิมพ์นะครับผม สมมติพิมพ์ไปพิมพ์ไปนะครับผมแล้วมันยาว นะครับ เราจะแก้คำแล้วก็แตะแล้วก็ลากนะครับ สามารถเลื่อน cursor ไปตรงไหนก็แล้วก็ลบได้ นะครับ นี่ครับเป็นส่วนที่ custom เพิ่มขึ้นมา ซึ่งคาดว่าจะมีใน Motorola รุ่นถัดไปเป็น ฟีเจอร์เพิ่มเข้าไปนะครับผม คราวนี้นี่นอกเหนือจากในส่วนนั้นครับมันมี Motorola ก็ได้เพิ่มในส่วนของตัว Task Manager เข้ามาครับผมนะครับสามารถดูได้ว่าแอปตัวไหนที่รันอยู่ อันไหนที่เป็น process ที่ทำงานอยู่ใน background ซึ่งส่วนมาก process นี้เราไม่จำเป็นต้องปิดนะครับผมเพราะว่า มันเป็น service นะครับผม คือปิดแล้วก็จะเปิดมาใหม่อยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องปิดดีกว่านะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันที่ทำงานอยู่ แล้วก็ Memory ที่เหลือสามารถเลือกปิด แอปพลิเคชันได้เป็นตัวๆเลยครับปิดเลือกปิดได้นะครับ Audio Effect ซึ่งตัวนี้น่าจะมีใน Milestone อยู่แล้วครับก็จะเห็นว่า มีการปรับในส่วนของ Audio Effect ได้นะครับผมปรับ Stereo ปรับเป็น Live Show อะไรนะครับผมสามารถปรับ Equalizer ได้ครับผมแต่ว่า ต้องเข้าไปในส่วนของ ต้องเสียบสายก่อนถึงสามารถปรับได้นะครับ นอกนั้นก็จะมีในส่วนของตัว นี่คือ FM Radio นะครับผมนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ นะครับเขาถามว่าไม่ได้ใส่หูฟังน่าจะเปิดหรือเปล่า สามารถเปิดได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีสัญญาณนะครับผมเดี๋ยวลองเปิดให้ดู เพราะว่าตัวสายสัญญาณนี่มันก็อิงกับ สายหูฟังอยู่ดีนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้เปิดได้มันก็จะไม่ค่อยมันจะสแกนคลื่นไม่เจอนะครับ สแกนคลื่นไม่เจอเลย ใส่หูฟังอยู่ดี ปิดก่อนนะครับ นี่ครับ มี scene ให้ปรับ scene ได้นิดหน่อย มีเปิดแฟลชปิดแฟลชเพิ่ม brightness นะครับผม แล้วก็ เปลี่ยนโหมดคือ ตั้งค่าได้น้อยครับผม ถ้าเทียบกับ ทั่วๆไปอย่างพวกซัมซุงอะไรเงี้ยแต่ว่าข้อดีคือว่ามันจับโฟกัสเร็วมากนะครับผมนะครับ จับโฟกัสภาพไปเร็วมากนะครับ ครับ แฟลชซีนอน นะครับ ยิง <coughs> อีกส่วนนึงที่เป็นจุดเด่นก็คือส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับผม เพราะว่า เขาสามารถปรับค่าวิดีโอนี้ขึ้นไปได้ถึง 720p นะครับผม นะครับ เป็น 720p เป็น Full HD นะครับผม นะครับ แต่ว่าปัญหาคือว่า มันยังกระตุกกระตุกอยู่นะครับผม ซึ่งจริงๆเหมาะโหมดที่เหมาะจริงๆคือเป็นโหมดของ SD นะครับผม ประมาณ 480 นะครับผม ส่วนเรื่องความลื่นไหลในการเล่นเกม 3 มิติ แล้วก็การเล่นเกมทั่วๆไปนะครับผมก็คงต้องขอข้ามเพราะว่าผมก็ได้ review ไปแล้วนะครับผมในส่วนของแอปพลิเคชันหรือว่าเกมที่มาจาก ตัว iPhone ที่ port มาครับผมซึ่งตัวนั้นก็เห็นว่ามัน ค่อนข้างจะลื่นไหล แล้วก็ตัวลำโพงนี้เสียงดังใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นี่ จุดที่มันเด่นๆก็คือว่าในส่วนของตัว Build Quality นะครับผมซึ่งตัววัสดุของ Motorola นี่เขา ก็ยังคงความเป็น Motorola อยู่ครับวัสดุดีนะครับผมเป็นเหล็ก ความแน่นหนานี่ก็ใช้ได้เลย แล้วก็จุดเด่นของมันจริงๆก็คือตัวนี้เป็นตัวแรกของตัว Android ผมที่มาพร้อมกับแฟลชซีนอนแล้วก็มีกล้องขนาด 8 ล้านนะครับผม ซึ่ง โดยรวมนี่ถือว่าทำมาดีทีเดียวนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องขอจบการ review เจ้าตัว XT720 ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ยังไงถ้ามีคำถามก็ โพสต์ถามกันมาได้นะครับผม สวัสดีครับ